ขายเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้ท i เนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8และ Windows 8.1ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2.0- 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูคล้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรมอิราสคาร์ดออ t o แคดหรือโปรแกรมอ r t c ั t สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พิิ้นเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด ทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติ๊กเกอร์ให้อีกสามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติ๊กเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสามสิบราคาเพียงสองหมื่นแปดพันบาทสนใจโทรศูนย์แปดหกเก้าแปดสองสามเจ็ดศูนย์สองศูนย์แปดหก 9-82-3702หรือ085-359-0250 085-359-0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคารดอรอีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเปเีียนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก2 0 0 0 0ื่นกว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมค,มควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086 2> 2 9 8 2าแปดสอ5สามเจ็ดศนย์ด้เวนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติ๊กเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟครองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้า กรอบรูปงานพร็อตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟงานรวดเร็ว3 8 4 0 0บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมครอ,อร์ดอร์ปลักอินและอาร์ตทัใบมีด meet, มาตรฐานมิมาก,กิหน้าจอทัชสกินและสามารถใช้ SD card ดได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยซีเรียลพอร์ตและ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียง เบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30พิเศษ28,000บาท เครื่องตัดสติเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติเกกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน,น่าใช้สนใจโทร0869823702ดวน